ข้อที่สองก็คือว่า รัฐบาลควรกำหนดนโยบายการท่องเที่ยว นะฮะ การพัฒนาการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุเช่น การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพธุรกิจท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุให้เป็นรูปธรรมนะฮะ เพื่อให้สถานประกอบการที่เกี่ยวข้องเกิดความมั่นใจ แล้วก็ ให้บริการแก่ผู้สูงอายุได้อย่างมีมาตรฐานนะครับ ข้อที่สามนะเครือข่ายในด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะ ยังมีความไม่ชัดเจนดังนั้น รัฐบาลควร มีการกำหนดนโยบาย ด้านการพัฒนาเครือข่ายการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ทั้งในประเทศนะครับ แล้วก็ระหว่างประเทศ โดยมอบหมายหรือให้มีการจัดหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแล ให้เป็นผู้แทนจากองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ ในการขับเคลื่อนนโยบายนะฮะเช่น กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวประเทศไทยสถาบันอุดมศึกษามีส่วนร่วมนะครับ ข้อที่สี่ ผลการวิจัยสามารถนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายของรัฐ ในการผลิต หรือว่าพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะทางด้านการกำหนดหลักสูตรการฝึกอบรม ที่มีมาตรฐานแล้วก็ในการที่จะพัฒนาบุคลากร นะครับ สำหรับการจัดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศ ที่จะทำให้ผลลัพธ์ คือการพัฒนาการท่องเที่ยว ของประเทศที่มีสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว Healthy Aging Tourism ของทั้งกลุ่ม เจ บิก แล้วก็กลุ่ม ASEAN นะครับเพื่อให้เป็นการพัฒนาต้องการท่องเที่ยวมาตรฐาน ของ ASEAN ด้วยนะครับ ข้อเสนอแนะในการพัฒนาสถาบันผลิต และ พัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวสามารถนำผลการวิจัยไปใช้ในการวางระบบการผลิตนะครับแล้วก็พัฒนาบุคลากร ที่มีคุณภาพสูง สนองนโยบายในด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศและตอบสนองนโยบายการเข้าสู่ประชาคม ASEAN ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปสู่แนวทางปฏิบัตินะครับ ธุรกิจการให้บริการทางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและธุรกิจด้านการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสามารถนำหลักสูตรมาตรฐาน ที่เป็นหลักสูตรการวิจัยครั้งนี้ไปใช้ในการพัฒนาบุคลากร ในด้านธุรกิจของตนให้มีศักยภาพสูงขึ้นให้สามารถจัดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ได้อย่างมีคุณภาพและมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัย ครั้งต่อไปนะฮะผลการวิจัยครั้งนี้สามารถนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการต่อยอดงานวิจัยทางด้านการท่องเที่ยว ได้อีกหลายประเด็นเช่นการพัฒนาหลักสูตรสำหรับพัฒนาบุคลากรเฉพาะด้านเช่นกลุ่มมัคคุเทศก์กลุ่มผู้จัดการธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ข้อที่ห้าข้อเสนอแนะสำหรับการต่อยอดเชิงพาณิชย์ นะครับซึ่งผลการวิจัยครั้งนี้สามารถนำไปจดลิขสิทธิ์เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็ จากการที่ เราได้สร้าง network เครือข่ายนะฮะก็ก็ได้มีการจัดการประชุมแล้วก็ สร้างเป็น network เครือข่ายของ ASEAN ครับก็ คงจะขอสรุป สั้นๆของงานวิจัยครั้งนี้นะครับ ก็ก็ก็ขอ ขอบคุณ นะฮะ ทั้ง ผู้ที่ให้ทุน สี่ล้านบาทเนี่ยนะครับสำหรับสกว แล้วก็ขอบคุณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้เปิดโอกาสให้เราได้ทำงานชิ้นนี้ ขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสวนสุนันทาที่เข้าร่วมในโครงการวิจัยครั้งนี้ด้วยครับ ครับก็ก็คงจะ เปิดโอกาสให้ทางฟลอร์ใช่ไหมครับครับ ขอบคุณฮะ
ไม่ทราบท่านใดมีข้อซักถามอยากจะสอบถามอาจารย์สมบัติไหมครับ สามารถถามได้นะครับ ตอนนี้เรามีเวลาให้ถาม มีไหมครับ ยกมือได้นะครับ มีคำถามไหมครับ
ครับ เชิญได้นะครับเพราะว่าความจริงในงานวิจัยเนี่ยมีมีสิ่งต่างๆมากมายด้วยกันแต่เวลาที่นำเสนอก็คงจะต้องพูดถึงประเด็นต่างๆที่ คร่าวๆเท่านั้นเองนะครับเชิญนะ
ครับ ท่านใดมีคำถามไหมครับ อาจจะยังไม่มีนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อซักถามนะครับ ก็สามารถสอบถามกับท่านอาจารย์ได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นงานวิจัยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากๆ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเองกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ในหลายๆประเทศของ ASEAN เองเนี่ยก็กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเหมือนกัน อย่างเช่นงานวิจัยของทางวิทยาลัยประชากรศาสตร์นะครับ ก็พบออกมาว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประชากร แทบจะส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ เป็นเป็นวัยที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเองก็นอกจากเรื่องเกี่ยวกับระบบการสาธารณสุขต่างๆนะครับ ที่เอื้อต่อต่อผู้สูงอายุเองเนี่ยงานวิจัยของอาจารย์ก็ได้นำเสนออีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นใหม่นะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งใหม่ที่ผมได้ยินเหมือนเพิ่งเคยได้ยินนะครับ ยังไงต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติกาญจนกิจนะครับ ซึ่งท่าน ได้รับทุนนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาตินะครับในการทำงานวิจัยเรื่องนี้นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และการกีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ในการนี้เดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนนะครับอาจารย์จากศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมอบของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์นะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ด้านหน้าครับ ครับ ในนามของศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มาเข้าร่วมเสวนาในวันนี้นะครับวันนี้ในช่วงบ่ายเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นการเสวนาภาษาอังกฤษนะครับในหัวข้อ Pursuing the ASEAN นะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับวันนี้เรามี professor จากหลายๆประเทศเลยนะครับทั้งใน ASEAN เองแล้วก็นอก ASEAN ด้วยนะครับช่วงบ่ายจะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะครับที่อาคารศาลาพระเกี้ยวแห่งนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราได้เตรียมอาหารว่างนะครับสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสามารถรับอาหารว่างได้ทางด้านหลังบูธของ ไอ ที ดี นะครับซึ่งเราจัดเตรียมอาหารว่างสำหรับทุกท่านแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าทุกท่านคงจะมีใบประเมินอยู่ในมือนะครับรบกวนท่านทำใบประเมินนะครับเพื่อที่จะ นำไปปรับปรุงกิจกรรมนะครับครั้งอื่นๆของทางศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับวันนี้นะครับผมณัฐการคล้องใหญ่ครับเจ้าหน้าที่วิชาการจากศูนย์ ASEAN ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับแล้วก็หวังว่าในกิจกรรมครั้งต่อๆไปของศูนย์ ASEAN ศึกษาท่านจะเข้าร่วมแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอย่างเช่นครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันทางด้านหน้าเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ แล้วก็หลังจากเราถ่ายภาพร่วมกันเสร็จแล้วก็เชิญรับอาหารว่างได้นะครับทางด้านหลังบูธของ ไอ ที ดี นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันครับ